สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ฮีโร่ใหม่นะคะ ตัวเคนั่นเองก็จะมาแบบมาพร้อมนะคะกับแจก skin แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีรับกันดีกว่าก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ การสืบสวนของเคนนี่ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะเป็นแบบเคนปรากฏตัวก็จะเป็นเริ่มซีซั่นใหม่นะ ก็จะมีแบบปรับสนามรบแล้วก็ play เกมรูปแบบใหม่ก็เหมือนจะเป็นแบบการล็อกโจมตีอะไรประมาณนี้ละค่ะ แล้วก็จะเป็น ROV Day ที่กำลังมาถึงนะ ของแต่ละอย่างนะคะ ก็จะได้เป็น
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกัน
ลูกแก้วมีชิ้นส่วน rune มีกุหลาบเสน่ห์นะ แล้วก็จะมีแบบรางวัลหลังอัปเดตนะคะ ซึ่งจะอัปเดตวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะคะกิจกรรมนะคะก็ตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 7 นะคะ จนถึงวันที่ 23 เดือน 7 นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการสะสมเลือดบริสุทธิ์กันดีกว่า เป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์นะ ล็อกอินก็ได้ไป 3 นะคะ แล้วก็เข้าร่วม 55 หรือจัดอันดับเนี่ยก็ได้ไปอีก 20 นะทำลายป้อมได้ไปอีก 10 นะ เล่นเกมหลังอัปเดตนะคะ ก็คือหลังวันที่ 19 นะคะ ก็ได้ไปอีก 60 ชิ้น แล้วก็มาปลดล็อกนะคะ เหมือนต้องใช้100นะ ตอนนี้มีอยู่ 30 ละ แล้วก็ถ้าเราปลดล็อกทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะมาตรงนี้นะคะ เป็นฮีโร่ก็จะมีตัวแพนด้านี่ที่เลือกรับได้นะ แล้วก็จะมีตัวทาชินะคะ นี่เป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัว ตรงนี้นะคะ เป็นตัวเด็กต้านี่จริงๆ คือเรามีหมดแล้วนะ นี่เป็นอีก ID หนึ่งนะคะ ซึ่ง skin ก็จะมีอยู่ 2 skin นะคะทุกคน เป็น skin ของตัว ฟลอเรนติโนนะคะ เป็น skin limited เขียวนะคะ นี่ประมาณนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี แล้วก็จะเป็นตัวมาลอด limited เขียวเหมือนกันนะคะ แจกฟรีนะ แล้วก็จะมีคัมภีร์ขั้นสูงน่าจะได้เป็นชิ้นหนึ่งนะไม่งั้นก็10ชิ้นนี่แหละนะคะ ก็น่าจะได้แค่ชิ้นเดียวนะปลดล็อกบททั้งหมดนะคะ เพื่อรับฮีโร่หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราเปิดมาให้ดูเนี่ยเลือกแค่1ตัวนะคะ รับไปเลย แต่ไม่ได้แจกเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะคะ แล้วก็จะได้เป็นรางวัลกรอบโปรไฟล์แบบนี้เลย คือดีมากนะคะ ดีสุดๆเลย ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ
แต่ยังดีที่มีเวเลสนะ
กิจกรรม ROV ตรงนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงฟรีนะคะ เข้ามาแล้วแล้วก็รับกันไปเลยแบบฟรีๆ แล้วก็จะมีกล่องไอเทมปริศนานะคะ หลังวันที่ 19 นะคะทุกคน โอ้โห ดูดีดีมาก และนี้ก็จะเป็นกิจกรรมวันที่ 10 นะ เป็นสำรวจดินแดนจักรกลนะเจ้าตัวอะไรจะมาเนี่ย ตัวใหม่มาแน่นอนเลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องดนตรีหรรษานะคะ ก็มาล็อกอินตรงนี้เลยอ่ะกด ต้องกดรับนะคะ โอเค เดี๋ยวไว้ไปกดรับ แล้วก็มี skin ใหม่เข้ามาด้วยนะคะ จะเป็น skin ของตัวเทลอันนัทก็เหมือนจะมาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์นะคะทุกคนเป็น skin ระดับ ultimate ซึ่งคุ้มมากในราคา 699 คูปอง เออ สวยนะเนี่ย มากดตรงร้านค้าตรงไอเทมนะ แล้วก็มีกล่องให้สุ่มด้วยนะคะ ทุกคน 9 คูปองก็คือ ซื้อจะคุ้มกว่านะ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ